โอเคครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ ก็วันนี้จะมาทำการเชื่อมเหล็ก เอาไปทำงานหน่อยครับ ก็คืองานโครงสร้างเนาะผมจะต่อลงรถ ก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเหล็กแผ่น ยาว 30 มาเนี่ยหนาประมาณ 10 มิล กว้างน่าจะ 15 เซน ครับ แล้วก็ จะเชื่อมเหล็กท่อดำครับอันนี้ครับ ลงตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ ครับคือ ผม จริงๆแล้ววางแล้วเชื่อมเลยก็ได้ครับ ครับแล้วก็เชื่อมรอบ นะครับ แต่ว่าผม ไม่อยากให้เหล็กแผ่นนี้ครับมันโก่งครับเมื่อทำการเชื่อมเมื่อเรา ให้ความร้อนครับ เวลาเชื่อมครับ ผมก็จะเป็นเชื่อมทูบธรรมดา เชื่อมไฟฟ้า คือตรงไหนที่เราเชื่อมอ่ะคือมันก็จะแอ่นตัวครับ เหล็กมันจะแอ่นเนาะมันจะโค้งแน่เลยมันจะกระดก เพราะว่ามันร้อน เชื่อมแนวนี้หัวนี้ครับ ครึ่งหนึ่งมันก็จะร้อนฝั่งนี้ครับอีกครึ่งหนึ่งมันก็จะเย็น มันก็จะ เกิดการกระดกครับตรงนี้ครับ ถามว่า กระดกได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่า ผมจะต้องไปประกบกับหน้าเสาอีกทีนึง หน้าเสาหน้าหก เป็นเสาปูน ซึ่งผมอยากจะให้หน้ามันเรียบตรงครับไม่โค้ง เนี่ยผมตรงอยู่ ผมซีเรียสอะพูดง่ายๆผมอยากให้มันดี ก็ ไม่อยากให้มันงอครับก็ วิธีการครับก็มีคนบอกมาว่า ถ้าไม่อยากให้มันงอ คุณก็ไปหาแผ่นเหล็กหนาๆครับอันนี้ผมเพิ่มว่าผมมี สมบัติครับจากพ่อผมเอง อันนี้หนาประมาณโอ้25 มิล25 มิลครับ ก็มีเศษเหล็กพอดีครับ เศษเหล็กหนา ว่าพ่อผม เมื่อก่อนนี้ทำไร่ แล้วก็มีการโมผานิดหน่อย ก็จะมีเศษเหล็กตัวนี้ครับ หนา25 มิล หนา25โอ้ขอโทษทีครับ มันหนา30โอ้หนาเลยแหละ แล้วก็ มี ไม่มีก็คือมันตรงครับมันไม่โค้งพูดง่ายๆแผ่นเนี้ยที่ผมเอามาเนี่ยคือมันตรงผมเช็คละ ผมใช้ไม้บรรทัดเช็ค มันก็สามารถที่จะ บังคับเหล็กแผ่นตัวนี้ครับให้ตรงได้ครับ ก็คือตอนนี้ผมก็ เอาเหล็กแผ่นนะครับแผ่นนี้ครับผมมี2แผ่น ก็ เอาขึ้นบนแท่นแล้วครับ แท่นนี้หนาแผ่นนี้หนา30ครับแผ่นล่างแผ่นที่ทำการ เป็นตัวจับยึดครับ แล้วก็ ยึดแผ่นบนครับแผ่นสีเทาเนี่ยครับ ด้วยสีแคลม ครับ4จุด เดี๋ยวผมก็จะทำการลงมือเชื่อมครับแล้วก็เชื่อมเสร็จก็อย่าเพิ่งปลดนะครับ อย่าเพิ่งปลดนะครับรอให้มันเย็นก่อนครับแล้วค่อยปลดครับ รอให้มันเย็นตัวเองโดยธรรมชาติ ก็คือ cooling ด้วยแอร์ครับแอร์ธรรมชาติครับ ปล่อยเย็นเองเย็นเสร็จแล้วเราค่อยปลด ซีแคมออก ครับเหล็ก ก็จะไม่โก่งแผ่นนี้มันก็จะไม่โก่ง ไม่โก่งมากแต่ผมถามว่ามันโก่งไหม ผมคิดว่ามันก็น่าจะโก่งนะแต่ไม่น่าจะเยอะ อยู่ในค่าที่ยอมรับได้ แต่ไม่โก่งเยอะคิดว่าไม่โก่งเยอะแน่นอนเพราะว่า มีอาจารย์หลายๆท่านบอกมาว่าอย่างเงี้ยผมก็จะลองทำดูครับ ว่ามันโอเคไหม โอเคครับคลิปนี้ก็ มีอะไรที่ ขาดตกบกพร่อง ไม่ถูกต้องก็ ขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับหรือว่าใครมีความรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ แนะนำหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงมือเชื่อมแล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ